เอาล่ะวันนี้จะพาไปช่วยเราจะพาเข้าทาง ยอดภูเขานะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปได้นะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆนะคุณต้องเล่นผ่านให้สู้บอสได้ครบทุกตัวก่อนนะ แล้วค่อยมาตรงนี้ได้รูปผมนะ ดูสัญลักษณ์นี้ไว้ละกัน อันนี้นะครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เสร็จแล้วมันก็จะเป็นยอดพีระมิด แล้วจากยอดพีระมิดเปิด เดี๋ยวจะ นั่นแหละคือสิ่งที่จะต้องเข้าไปตรงมุมนี้ ตัดภาพไปตอนเข้าไปข้างในแล้วกัน อ่านี่ก็คือตอนที่เข้ามาข้างในนะครับ ก็ขึ้นมา เราจะเดินลงไปอีกได้นะ แต่ขั้นแรกต้องไปเปิดคันโยก ไอ้ตรงนี้มันทำเอาหีบนะครับหีบก็จะมีสองอันแล้วก็ไปเปิดคันโยกนะทางนะ ทางตรงนี้สำหรับบางคนจะยากนะ จริงๆอันนี้ผมทำผิดนะ แต่เราต้องทำใหม่อย่างก็ได้ ตรงนี้มีแต่หีบ มันจะเป็นทางขึ้นนะ เข้ามาทางนี้ก็จะเป็นทางไปนี่นะ ถ้าจะเอาหีบจะต้องมาทางนี้ อันนั้น จะเป็นทางไปทางต่อนะแต่เรายังไม่ไปนะครับเพราะว่ามันยัง ไม่ได้ ถ้าอยากจะไปเอาหีบต้อง ไปทางนี้ครับ หีบอันแรกก็จะอยู่บน นี้นะ เราจะขึ้นไปนะเหรอถ้ากดอยู่นี้นะครับแล้วก็จะทำการพุ่งขึ้นไป อ่า หีบนี่นะ ก็จะเป็นท่า ท่านี้นี่เอง เนี่ยเนี่ย ส่วนหีบอันที่สองก็จะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะคะ ใช้วิธีขึ้นก็ไปไม่ค่ะ ทีนี้ต้องมาเหยียบเสาตรงนี้นะ แล้วก็ทำการพุ่งกันได้ ตรงนี้จะเป็นหีบนะ ก็จะเป็นท่านี้เลย น่ากลัว Follow me. เดี๋ยวตัดภาพตอนผ่านไปแล้ว กว่าจะผ่านได้ห้านาทีนะคะ เปิดตรงนี้เสร็จก็ต้องไปตรง ตรงนี้ไม่ยากหรอ ขอดูนะผมใช้เวลาเล่น ตรงนี้จะผ่านไปอย่างง่ายดาย โอเคตัด โอเคเอาผ้าตั้งแต่ตรงนี้เลย ฮะ ไอ้โทษทีนะนี่ไม่มีสมาธิในการเล่นนะเนี่ย ตรงนี้ไม่ยากเท่าไหร่ เสียงรถบรรทุกเสียงดัง ผ่านมันไม่แพ้เลย เราจะรอหนามไปสิจ๊ะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย